สวัสดีค่ะ ดิฉันก้อยสุทธินี และคุณกำลังฟัง TIPMSE Talk Podcast สองพันยี่สิบเอ็ด Talk เรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัทเตตราแพคประเทศไทยจำกัด
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ TIPMSE Talk สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ มาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วให้เป็นวัตถุดิบกันค่ะ ยังคงอยู่กับเราค่ะ ทีมงานสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือ TIPMSE ดำเนินรายการโดยก้อยสุทธินีสิริมนูนค่ะ เราจะนำเสนอเรื่องราวสาระน่ารู้แง่คิดต่างๆ เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์กับสิ่งแวดล้อม มานำเสนอในแบบที่เข้าใจง่ายๆค่ะจากตอนที่ผ่านมานะคะ เราได้นำเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือว่า Circular Economy หรือ ซี อี กับบรรจุภัณฑ์เนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ซึ่งหลักการ ซี อี เนี่ยหากมีการส่งเสริมอย่างจริงจังจะทำให้เกิดประโยชน์ในหลายๆด้าน ประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ การหมุนเวียนบรรจุภัณฑ์จะช่วยลดการเกิดของเสีย เพราะว่าของเสียเนี่ยจะถูกหมุนเวียนกลับมาเป็นวัตถุดิบใหม่ ซึ่งจะเป็นการประหยัดทรัพยากรธรรมชาติ นอกจากนั้นแล้วนะคะ การรีไซเคิลยังใช้พลังงานน้อยกว่าการใช้วัตถุดิบใหม่ทั้งหมดดังนั้นจึงเป็นการลดการใช้พลังงานในการผลิต อีกทั้งการใช้วัตถุดิบรีไซเคิลยังลดการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศ ซึ่งจะเป็นการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในการขนส่งวัตถุดิบใหม่มาจากต่างประเทศ ซึ่งลดการใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติอย่างเช่น ต้นไม้ การลดการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงที่จะปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก็จะช่วยลดการเกิดภาระของโลกร้อนได้อีกด้วย ต่อไปเป็นประโยชน์ทางด้านสังคมนะคะการหมุนเวียนบรรจุภัณฑ์จะเป็นการสร้างงานให้กับอาชีพที่เกี่ยวข้องทั้งซาเล้ง คนงานในร้านรับซื้อของเก่า คนงานในโรงงานรีไซเคิล ซึ่งจากตัวเลขประมาณการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเคยระบุจำนวนร้านรับซื้อของเก่านะคะ ทั่วประเทศอาจมีถึง หนึ่งแสน ซึ่งหากแต่ละร้านเนี่ยมีคนงาน หนึ่งถึงสอง คน ก็จะเกิดการจ้างงานในกลุ่มนี้กว่า หนึ่งแสน คน นอกจากนี้นะคะ การหมุนเวียนบรรจุภัณฑ์ยังทำให้เกิดความร่วมมือของทุกภาคส่วน ในการร่วมกันขับเคลื่อนให้บรรจุภัณฑ์เดินทางจากต้นทางมาถึงปลายทางได้ประโยชน์ด้านเศรษฐศาสตร์นะคะ การหมุนเวียนบรรจุภัณฑ์ในประเทศไทยเนี่ยมีการส่งต่อบรรจุภัณฑ์ที่มีมูลค่าตลอดทั้งวงจร ตั้งแต่การนำวัตถุดิบจากธรรมชาติออกมาเพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่กระบวนการผลิต จนถึงการส่งต่อเข้าสู่การแปรรูปเพื่อผลิตบรรจุภัณฑ์และนำไปใช้ในการบรรจุ ซึ่งตรงจุดนี้นะคะจะสามารถสร้างเม็ดเงินให้กับกลุ่มของผู้ผลิต จนหลังการใช้งานก็สามารถสร้างเม็ดเงินให้กับผู้ที่คัดแยกจำหน่าย และผู้ที่ส่งต่อและแปรรูปกลับมาใช้ใหม่นอกเหนือจากนี้นะคะ ยังสร้างมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์ให้กับประเทศ ในกรณีที่มีการนำเข้าและส่งออก เรียกได้ว่าการหมุนเวียนบรรจุภัณฑ์เนี่ยสามารถสร้างเม็ดเงินและมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์ได้ตั้งแต่ระดับครัวเรือนไปจนถึงระดับชาติกันเลยทีเดียว เมื่อสมประโยชน์ทั้งสามส่วนออกมาแล้วเนี่ยการหมุนเวียนบรรจุภัณฑ์ก็สามารถขับเคลื่อนได้อย่างแท้จริง ซึ่ง ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจริงๆค่ะ โดยเฉพาะบทบาทที่จะเป็นตัวแปรสำคัญก็คือผู้บริโภค อย่างเราๆเนี่ยแหละค่ะ และบทบาทที่สำคัญของผู้บริโภคก็คือการคัดแยกเลย ตอนต่อไปค่ะ เราจะมาคุยเรื่องนี้กัน การคัดแยกขยะค่ะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ก้อยและ TIPMSE Talk คงต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน กลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้า อย่าลืมนะคะ ถ้ามีคำถามหรือว่าอยากจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์สามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่ Facebook ของ TIPMSE นะคะ ที ไอ พี เอ็ม เอส อี ที ไอ พี เอ็ม เอส อี แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ มาทอล์กเรื่องราวเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ